Can Review Channel วันนี้นะครับ จะพาไปไหว้หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ ยุคสมัยนี้เนี่ยถ้าเกิดใครไม่รู้จักหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยน่าจะต้องไปมูกันสักนิดนึงนะครับผมแล้วจบทริปด้วยนะครับร้านอาหารอร่อยที่อยู่ไม่ไกลจากวิหารหลวงพ่อเลย ลองมาติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพาพี่ๆมาที่วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับ สุดยอดแห่งความขลัง สุดยอดแห่งความศักดิ์สิทธิ์ต้องหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับ ผู้คนครับคั่งหนาแน่นนะครับ มาขอพรกันอย่างล้นหลามทุกๆวันเลยทีเดียว วันนี้ผมมาเนี่ยตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ดูสิครับ วิหารหลวงพ่อเนี่ยอยู่ติดริมถนนใหญ่เลย แล้วก็มีรถสวนไปสวนมา การจราจรหนาแน่นอยู่ตลอดเวลา แต่รถที่ผ่านที่เนี่ยส่วนมากแล้วก็จะบีบแตรนะครับ เพื่อเป็นการทำความเคารพกับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับผม มาถึงแล้วนะครับ เข้ามาภายในบริเวณวิหารนะครับผม ตรงนี้ไม่ใช่วัดนะครับ แต่เป็นวิหาร วิหารของหลวงพ่อเนี่ยบังเกิดขึ้นได้นะครับ จากความสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อจริงๆ โดยมีตำนานเล่าว่านะครับ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถูกขุดพบโดยบังเอิญในระหว่างขุดคลองระพีพัฒน์ในสมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะครับ โดยในสมัยนั้นชาวบ้านก็พากันมากราบไหว้สักการะหลวงพ่อนะครับทำให้ชีวิตหลายๆคนเนี่ยเกิดปาฏิหาริย์นะครับ ได้รับพรสำเร็จจริงๆนะครับทำให้มีผู้คนเนี่ยทยอยกันนะบอกปากต่อปากนะครับ แล้วก็มากราบไหว้สักการะขอพรนะครับ มาบนบานศาลกล่าวนะครับทำให้ตอนนี้มีของแก้บนเนี่ยมาขึ้นกับหลวงพ่อทุกๆวันเลยนะครับ โดยเฉพาะการบนด้วยไข่ต้มนะครับผม สำหรับใครในช่วงนี้นะครับ ที่ยังทำมาค้าขายลำบากยากเย็นแสนเข็ญอยู่นะครับ ให้ลองมากราบไหว้นะครับ ขอพรกับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ลองมาที่วิหารที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังหาที่พึ่งทางใจ ใครยังหาที่พึ่งทางกายอยู่นะครับ แค่ผมมาเหยียบตรงนี้เนี่ย ผมยังรู้สึกสบายใจยังบอกไม่ถูกนะครับ แค่มาถึงแล้วเห็นองค์ พระพุทธรูปข้างหน้าคือองค์หลวงพ่อเนี่ยครับทำให้รู้สึกสบายใจยังบอกไม่ถูกเลยจริงๆนะครับ เพื่อนๆต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับว่า เนี่ย ในช่วงที่ผมกำลังถ่ายคลิปเนี้ยมีคนหลั่งไหลเข้ามาอยู่ตลอด มีคนมากราบไหว้สักการะขอพรอยู่ตลอด ภายในบริเวณวิหารแห่งเนี้ยมีแต่ความอบอุ่น มีแต่ความรู้สึกว่าทุกคนได้รับพร มีแต่ความรู้สึกว่าทุกคนได้รับความสำเร็จแล้วก็สมหวังนะครับ จึงกลับมากราบไหว้อีกนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในหลายๆคนที่มาที่วิหาร หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย ยังเสริมสิริมงคลด้วยการบูชาวัตถุมงคลติดตัวกลับไปด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อนะครับอ่าแล้วก็มีมีผ้ายันนะครับ มีสติกเกอร์ติดหลังรถนะครับผมกรอบรูปไม้แกะสลักของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็รูปหล่อนะครับ องค์ลอยนะครับ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะ บางคนนะครับ บูชาวัตถุมงคลกลับไปเนี่ย ก็มีโชคมีลาภถูกหวยติดต่อกันสามงวดสี่งวดเลยนะครับผม บริเวณลานใกล้เคียงเนี่ยก็จะมีการปล่อยปลาเติมน้ำมันตะเกียง แล้วก็จะมี ศาลเจ้าจีน หรือว่าศาลเจ้าพ่อหมื่นราม ให้เคารพสักการะกันอยู่ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากมาไหว้หรืออยากมาบนบานศาลกล่าวเนี่ยเชิญมาได้เลยนะครับ เชื่อว่าทุกคนจะได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์กลับไปนะครับ
นี่หนูอย่าเพิ่งตายนะลูก
หืม
ไอ้ตัวนี้เหมือนตาย
อ่ะ
นี่ไง ไปดิ ที่รัก ครับ
สาธุครับ ไปนะ อืม อ่าต่อไปปลาอะไรน่ะ
อะไรอ่ะ ปลาหมอ
ปลาหมอ อ้าวนี่
ปลาไหล
ปลาช่อน ช่อนยักษ์ สาธุ ปลาเอาปลาก่อน
เขาบอกว่าไม่ได้จับได้หรอกเขาเลี้ยงมา
สาธุ น้องหอย ไปสาธุนะครับ
หลังจากที่ทำบุญกันเสร็จสรรพเรียบร้อยอิ่มบุญแล้วเนี่ยก็ต้องอิ่มท้องกันสักนิดนึงครับผมตามระเบียบนะ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปกินร้านอาหารที่ไม่ไกลจากบริเวณวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับเอ่อชื่อร้านเฮือนอีสานนะครับผมเป็นร้านอาหารที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยครับผมมาตาม Google Map เลยครับปรากฏว่านะครับ รสชาติอาหารนะครับถูกปากถูกคอพวกเราทั้งสามคนมากๆนะครับผม คือถือว่าเป็นความโชคดีมากนะที่ แม้กระทั่งเราอ่านรีวิวแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อได้หรือเปล่าเนาะแต่เราลองมากินด้วยตัวเองแล้วร้านนี้ติดห้าดาวสำหรับพวกเราเลยนะครับผมลองมากินมาเที่ยวด้วยกันได้นะใครที่อยากมาลองแบบรสชาติอาหารที่เผ็ดเปรี้ยวหรือว่ารสจัดจ้านนะหรือว่าจัดจ้านในย่านนี้เนี่ยต้องยกให้ร้านเฮือนอีสานเลยนะครับผมที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี แล้วบรรยากาศร้านเนี่ยคืออบอุ่นเป็นสไตล์ครอบครัวหรือว่ามาเลี้ยงสังสรรค์เนี่ยคือเหมาะมากๆครับผม